สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ ลูกค้า ตัวนี้คือแบบนานๆจะได้มาทีนะคะ แล้วก็คัดรถสวยมาให้ลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี ห้าแปด นะคะ และที่สำคัญคือราคาไม่แพงค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นผานสามไถบุกเบิกตาช้างนะคะ ตัวนี้ เจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพตัวเครื่องยนต์กันเลย สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นสีเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ ตัวนี้เป็นคราบน้ำนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ สวยเดิมจากโรงงานลูกค้าดูสีตามสายเลสนะคะ ตัวนี้เป็นสีคู่ตัวทั้งหมดนะคะ มาร์กยังอยู่เลยนะคะ มาร์กของใหม่ยังอยู่ครบนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อแน่นอนสำหรับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ค่ะ ดูสภาพรอบๆคันกันเลย นี่ค่ะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ เบาะนะคะ มีรอยขาดนิดหน่อยนะคะ เป็นเบาะแท้นะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ตามห้องเกียร์นะคะ ลูกค้า ตามห้องเกียร์นะคะ ไม่แตกไม่ร้าว สภาพเดิมๆคู่ตัวทั้งหมดนะคะ ถือว่าสภาพดีแล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่ค่ะ สีสันของรถเป็นสีเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานนะคะ น่าใช้มากๆนะคะสำหรับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ อ่า มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าดอกเต็มนะคะ สภาพสวย กระทะล้อเป็นสีเดิมคู่ตัวค่ะ ยางหลังก็เช่นกันนะคะ ตัวนี้ดอกเต็มเป็นยางโอตานิด้วยนะคะ ยางแท้แน่นอนนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมๆคู่ตัวลูกค้าดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ ตัวนี้เป็นรถไล่และเป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูด้านหลังของรถบ้างนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ ตามแขนยกนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะสำหรับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ พี ที โอ นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ ตัวนี้ใช้แค่ในไร่อย่างเดียวนะคะสำหรับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ป้ายทะเบียนค่ะ ตค เจ็ดสามศูนย์เก้า กาญจนบุรีนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนกับโบมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ มาพร้อมผานสามค่ะ ตัวนี้เป็นผานสามตาช้างนะคะ สภาพสวยใบเต็มนะคะ พร้อมใช้เลย นี่ค่ะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวของรถนะคะ ยางดอกเต็มทั้งสี่เส้นนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ เป็นสีเดิมๆคู่ตัวค่ะสำหรับท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูรถนะคะ สามารถโอนจองโอนมัดจำกันได้นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมจะส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจแต่ถ้าไม่สะดวกมาดูรถนะคะ สามารถโอนจองโอนมัดจำได้นะคะ มัดจำ สองหมื่น บาทนะคะ ในส่วนที่เหลือจะส่งถึงที่แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจโทรสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะ ร้านอยู่ที่ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ แล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ ห้าพัน นะคะ ใครที่มีญาติหรือคนรู้จักกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ก็ฝากแนะนำกันด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ เดี๋ยวรอช่างกันสักครู่หนึ่งนะคะ ลูกค้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไฮดรอลิกนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถจับจองกันได้นะคะ มีคันเดียวนะคะ แล้วก็เพิ่งได้มาด้วยตัวนี้นะคะ เดี๋ยวรอช่างกันสักครู่หนึ่งนะคะ จะมาทดลองขับแล้วก็ลองไฮดรอลิกให้ลูกค้าดูนะคะ